คนโบราณในท้องถิ่นปลูกบ้านเนี่ยก็ไม่เอาตามแบบโบราณแล้ว ทีนี้ก็คนภาคใต้เนี่ยครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยเขาอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยท่วมอยู่ทุกปีอยู่แล้วแต่การท่วมเขารู้ตัวล่วงหน้าหนึ่งเขาจะมีความสนุกถ้าน้ำท่วมก็จะสนุกสนานกันมาก
เอาแต่เดี๋ยวนี้ลุงดาบมันไม่เริ่มจะไม่สนุกแล้วมั้งเดี๋ยวนี้พอมันท่วมอย่างมันไม่ท่วมเฉยๆใช่ไหมครับ
ที่ ตอนนี้ยังสนุกอยู่ยกเว้นบางจังหวัดที่ลืมวัฒนธรรมตนเองอย่างเช่นว่าอดีตเนี่ยผมยังเป็นห่วงอยู่ว่าอดีตที่น้ำท่วมเนี่ยคนภาคใต้ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้
เออ อืม
แต่ยุคปัจจุบันนี้ผมคิดว่าที่คำทำนายที่เขาว่ากันมาว่าภาคใต้จะน้ำจะท่วมเหลือเฉพาะเกาะและจะเหลือเฉพาะศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งสงด้วยที่เป็นเกาะอยู่นะนอกนั้นจะท่วมหมด หลายท่านแล้วก็หนีไปอยู่พะเยามั่งไปอยู่กับครูจ๊อกจ๊อบมั่งไปอยู่กับคุณหนิงห้อยมั่ง เสร็จแล้วคิดหรือว่าเมื่อหนีไปแล้วสามศูนย์เนี่ยจะอยู่ได้เขาก็ประสบความหายนะเหมือนกันเพราะนั้นนะครับนี่ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเพราะพวกเราหรือเกษตรกรเราเนี่ย ชาวบ้านเรานี่แหละจากอดีตที่เกิดเคยปลูกพืชทุกชนิดปลูกพืชหลากหลายพอมาเชื่อนักวิชาการก็บอกว่าถ้าจะปลูกยางพาราต้องโค่นต้นไม้ให้หมดอย่างอื่นก็ห้ามเหลือไว้แม้แต่ต้นเดียวให้ปลูกยางพาราอย่างเดียวหรือปาล์มน้ำมันก็ปาล์มน้ำมันอย่างเดียว ทีนี้ก็บอกว่ามันจะแย่งสารอาหารกันทีนี้ชาวบ้านเกษตรกรก็เชื่อ พอเชื่อปั๊บเนี่ยปรากฏว่าผมไปรณรงค์ตามหมู่บ้านฝึกลูกศิษย์ลูกหามาบอกต่อไปนี่เราปลูกตามบรรพบุรุษของเราที่เคยปลูกมาเนี่ยปลูกทุกอย่างที่กินแต่อย่ากินทุกอย่างที่ปลูกนะทีนี้ก็ ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันแย่งสารอาหารกันยางพารากับไม้ยางไอ้ตะเคียนไม้อะไรต่างๆเนี่ย มังคุดทุเรียนก็บอกว่าปลูกร่วมกันไม่ได้นี่เลยก็บอกผมก็ชี้ไปบนภูเขาบอกดูที่ต้นไม้มันขึ้นหลากหลายเคยเห็นมันยกพวกตีกันเพราะแย่งสารอาหารไหมนี่คือทางแก้นะแต่ว่าของจริงแล้วตอนนี้ผมที่เป็นห่วงหนักอยู่ก็เพราะว่าคนใต้เนี่ยเอานาข้าว มาทำเป็นนาปาล์มปาล์มน้ำมันมาปลูกยางพาราเหมือนอย่างปีที่แล้วเดือน มีนาปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าน้ำท่วมหาดใหญ่พัทลุงสงขลาคนที่จะอดมากที่สุดคือสงขลากับพัทลุง
เพราะว่าไม่ได้ปลูกพืชกินเลย
เขาปลูก เขาไม่ปลูกข้าวพอไม่ปลูกข้าวปั๊บเมื่อน้ำท่วมขึ้นมายางพารากินได้ไหม
อ่า อ่า
ตอบได้เลยว่ากินไม่ได้ปาล์มน้ำมันพอจะกินได้บ้างสักมือสองมือพออยู่ได้แต่หลังจากนั้นจะอดนี่ผมไปห่วงว่าถ้าภาคใต้เกิดน้ำท่วมจมลงไปจริงเหลือจะเป็นเกาะเนี่ย
เนี่ย อ่า
ภายใน5 วันผมเชื่อว่าคนใต้อดตายหมดนี่คือเรื่องจริง
อืม ครับ
อย่างน้อยๆขอให้อำเภอบางสะพานนี่มันขาดรถถนนเอเชียรถวิ่งไม่ได้รถไฟวิ่งไม่ได้ เรียบร้อย7 วันคนใต้อดข้าวเลยครับนี่เรื่องจริงที่เราควรจะคิดคำนึงสักนิดหนึ่งว่าหลักกติกรรมธรรมชาติที่เราพยายามรณรงค์พยายามสอนพยายามถ่ายทอดกันเนี่ย
อืม ครับ
คนเชื่อนี่น้อย ส่วนมากพวกเราอย่างเช่นผู้ใหญ่สมศักดิ์เนี่ยพูดก็ไม่เชื่อเราไม่มีกรีด็อกไม่มีดีกรีด็อกเตอร์นำหน้าแต่อย่างผมเนี่ยด็อกเตอร์นำหน้าคือด็อกเตอร์ตัวจริงคือดอตอนะด็อกเตอร์ทีนี้พอพูดไปพูดมาชาวบ้านทำท่าใจจริงเลยเริ่มจะเชื่อเลยครับเพราะนั้นคิดว่าที่อยากจะฝากนิดว่าทุกภาคเลยครับเราช่วยกันรณรงค์บ่อยาปลูกพืชเชิงเดี่ยวเหมือนอย่างนี้ภาคเหนือก็เห็นอยู่แล้วว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวการทำลายหน้าดินอะไรต่างๆนี่มันเยอะนะครับ
อ่า ครับ อืม อืม แล้วแรงไหม
นะ
ลุงดาบภาคใต้ถ้าโดยสถานการณ์โดยสภาพอากาศโดยอะไรเนี่ย
ผมคิดว่าปีนี้น่าจะประสบภัยแล้งนะ
น่าจะแรงอืม
ทีนี้ภาคใต้ถ้าว่าจริงๆตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวมันไม่ได้มาเฉพาะน้ำ
อืม
มาดินมันสไลด์มาด้วย
ใช่ใช่
ตอนนี้หน้าดินอะไรมันสไลด์ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาแต่ละเที่ยวนะครับถ้าเราไม่ฝึกชาวบ้านไม่ฝึกประชาชนไว้
นั่นสิเขาถึงบอกว่า อะไรนะเริ่มจะไม่สนุกแล้วใช่ไหมน้ำท่วมเพราะว่ามันไม่ได้ท่วมอย่างเดียวใช่ไหมครับมันเอาดินเอาหินมาด้วยเนาะ
ตอนนี้มันไม่ใช่เฉพาะน้ำ คือถ้าน้ำอย่างเดียวก็สนุกแต่ตอนนี้มันไม่สนุกเพราะมันไม่ได้มีน้ำมีท่อนซุงมั่งมีต้นปาล์มน้ำมันมั่ง
เออ มันมีดินด้วยเนาะ อืม เออ
เนี่ยนะครับอันนี้คือปัญหาที่กำลังจะเกิด
ครับ
เนี่ยคิดว่าปีหน้าเนี่ย ถ้า ภัยแล้งมันจะแล้งหนักแต่ถ้าหน้าฝนปั๊บมันไม่ใช่มาเฉพาะน้ำ
อืม
เนี่ยครับก็ที่เป็นห่วงอยู่นะ
ครับคือมันสุดขั้วนะเดี๋ยวนี้คือพอมันแล้งมันก็แล้งสุดขั้วใช่ไหมครับพอมันน้ำมามันก็มาแบบสุดขั้วเนาะแล้วยิ่งเราก็แบบว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยในหลายๆด้านนะครับ มาพูดลุงผู้ใหญ่บ้าง หลังจากโดนเขา ปรามาสไปเยอะอ้าวเชิญครับลุงผู้ใหญ่
เรื่องธรรมดา
อ้าวครับระยองตะวันภาคตะวันออกยังไงบ้าง
นั่งฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อกี้อาจารย์ยักษ์พูดผมก็นั่งฟังอยู่ข้างล่างครับนั่งฟังไม่ไหวมันเหลือทนบางทียาวๆนักก็ไม่ไหวแอบไปนอนฟัง <laughs> นอนฟังอยู่พักใหญ่เอ๊ะ ไม่มีใครฟังนะครับแม้แต่ที่นี่คนฟังก็มีแค่นี้นะครับ
อืม
แล้วถามว่าในนี้คนฟังมากไหมอู้มากเหลือเกินแต่อาจจะไปนอนฟังอยู่เหมือนที่ผมว่าเมื่อตะกี้ก็ได้ครับไอ้นั่นไม่เป็นปัญหาเพราะเข้าไปนอนฟัง
คนไม่คนพูดเขารูปไม่หล่อคนเลยเขาไม่ค่อยมากัน
ครับ <laughs> ก็ยังรอว่าบางคนที่นั่งอยู่บนนี่ก็แล้วกันนะครับ <laughs> เอา
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เรื่องวิกฤตวันนี้ก็อยู่ในแผนนี้นะครับเนี่ยครับ
เอาเขา
น้ำแห้ง
ให้เป็นตัวแทนภาคตะวันออก
ครับ
ลุงสมศักดิ์เขาให้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกพูดถึงน้ำแล้งน้ำท่วมภาคตะวันออก
ผมไม่ได้กลัวเลย วันนี้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้กลัว ทำไมถึงไม่กลัวผมเตรียมไว้เรียบร้อยมาแล้ว เมื่อกี้บอกว่าคนย้อนยุคใช่ไหมยังไม่ถึงยุคที่จะต้องขึ้นมานะครับแต่พวกเรามาก่อนยุค
อืม อืม
เพราะนั้นพวกเราเอาตัวรอดที่นั่งเนี่ยก่อนยุคนะครับไอ้ที่อยู่ข้างนอกอะหลังยุคนะครับเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเราก่อนยุคอยู่รอดกันแล้วกันอยู่รอดแบบไหนวันนี้ตำราต่างๆที่ผมต้องเอ่ยชื่ออาจารย์ผมขึ้นมาคืออาจารย์ยักษ์ที่ประสิทธิ์ประสาทเอาไว้ผมทำเกือบทุกเรื่อง
อืม
และทุกเรื่องที่ทำมาเห็นผลทั้งหมดนะครับมันจะเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นมาผมคิดว่าเอาตัวรอดได้
ครับ
และที่เอาตัวรอดนะ ผมเรียนจากนี่ไปหลายเรื่อง และแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่เรื่องไปทำอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อทั้งนั้นเมื่อก่อนคนทำเรื่องนี้ทุกคนเขาเรียกว่ามาก่อนยุคอ่ะคนจะหาว่าบ้ามั่งคนจะหาว่าไม่ปกติมั่งเพราะไอ้คนที่เกิดหลังยุคนี้มันยังไม่ถึงนะแต่ทุกวันนี้ที่เขาบอกเมื่อกี้เหลือเวลาอีกปีกว่า2 ปีมันจะเห็นอะไรเกิดขึ้นมาและไอ้ปีกว่า2 ปีผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ในนี่ทั้งหมดนะก็คงจะคิดเรียบร้อยมาแล้วหาทางแก้ไปเรียบร้อยมาแล้วและทางแก้ก็มีทางเดียวนะครับวันนี้อยากกินพริกต้องปลูกพริก อยากกินมะเขือก็ต้องปลูกมะเขืออยากกินกล้วยก็ต้องปลูกกล้วย ถ้าอยากกินพริกเกงมาตังไว้ซื้อพริกอยากกินกล้วยเกงมาตังไว้ซื้อกล้วยก็เดี๋ยวก็กินกระตังแล้วครับ ไม่มีพริกไม่มีกล้วยจริงๆ แล้ววันนี้จะทำยังไงถ้าเกิดวันนั้นมันเกิดขึ้นมา ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็เอ่ยพระราชดำรัสพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งนี้แค่ป่าสามอย่างมันก็ได้ประโยชน์สี่อย่างแล้วและที่ทำไม่ได้ทำแบบธรรมดานะครับทำแบบไม่ธรรมดาคือผิดปกตินั่นแหละ วันนี้เมื่อผมเคยเล่าให้ฟังหลายทีนะครับผมเกิดมาจากหนี้จากสิน และไอ้หนี้สินต่างๆไอ้ตัวนั้นเป็นตัวกระตุ้นให้ผมทำอะไรต่างหลายหลายอย่าง ท้ายที่สุดก็มาเอาเรื่องที่เรียนไปจากเนี่ยมาทำทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องและสำเร็จนะครับแต่ต้องทำเรื่อง หลายหลายคนไปทำหลายหลายเรื่องเพราะวิชาความรู้ที่เนี่ยมีมากมายเหลือเกิน พอเรียนไปแล้วก็ไปทำทุกเรื่องเพราะอยากจะได้ทุกเรื่องท้ายที่สุดก็ไม่ได้สักเรื่องแต่ผมเก็บทีละเรื่องทีละเรื่องโดยเฉพาะเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่ทำในที่นี้ ถึงก็ปลดหนี้ได้ ผมจะเน้นเรื่องนี้ตลอดเวลาคนให้มันรวยขนาดไหนก็ช่างครับแต่ถ้ามันมีหนี้อยู่ ไม่มีความสุขหรอกเพราะคนรวยตอนนี้ก็เป็นหนี้ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติคนรวยเป็นหนี้และไอ้คนจนไม่เป็นหนี้คุณเลือกเอาจะเอาเป็นคนรวยหรือคนจน คนจนดีกว่ามันไม่มีหนี้และผมก็คือหนึ่งในนั้น และไอ้คนจนที่ไม่มีหนี้ก็สามารถรวยได้นะครับเขาไม่ได้ห้ามรวย แล้ววันนี้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่ทำอยู่ในที่นี้ ทำสำเร็จสำเร็จตรงไหนอยากกินอะไรปลูกนั่นผมออกแบบถึงขนาดว่า5 ไร่3 ไร่แม้กระทั่ง1 ไร่ คุณประสานก็ไปเห็นมาแล้ว
ครับ
หลายหลายคนก็ไปเห็นมาแล้วเอ๊ะผู้ใหญ่ศักดิ์มีที่5 ไร่มันเป็นหนี้1 ล้านบาทมันปลดหนี้ไปได้ไงว่าไอ้1 ล้านบาทที่ 5ไร่
แล้วเนี่ยลุงผู้ใหญ่แล้วตอนพอตอนน้ำท่วมเนี่ยผมเข้าใจว่ามีคนกรุงเทพต้องเยอะต้องแยะใช่ไหมครับเขาอาจจะเริ่มคิดถึงเรื่อง อะไรพอวิกฤตปุ๊บก็เริ่มคิดแล้วว่าเดี๋ยวเกิดน้ำท่วมเยอะๆนี่จะไปอยู่ที่ไหนจะไปกินอะไรแสดงช่วงที่ผ่านมานี่มีคนไปหาผู้ใหญ่ไปหาลุงผู้ใหญ่เยอะไหมหมายถึงว่าเริ่มคิดถึงการจะทำยังไงให้พึ่งตัวเองได้ไงหากเกิดวิกฤตขึ้นมา
ครับ มาก มากมาก็เต็มมาถึงไปหาซื้อที่แถวนั้นแล้วกันน่ะเพราะที่แถวนั้นน้ำมันไม่ท่วม
เออ อืม
ผมมีป่าอยู่ 2,000 กว่าไร่
ครับ
ก็ทำแบบง่ายๆเลยครับน้ำมันจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ช่างทุกวันนี้ที่มันมีวิกฤตคือไม่มีป่า
อืม
ก็ปลูกป่าขึ้นมาครับป่าผมมีอยู่ 2,000 กว่าไร่กันชนแนวน้ำไม่เรียบร้อยมาแล้ว
ครับ
น้ำมันจะลั่นเขาถึงขนาดไหนก็ไม่สามารถจะท่วมผมได้ และในที่ที่ส่วนตัวของผมก็ทำป่าไว้อีกครับ
อืม
ก็ป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างและออกแบบไปถึง1 ไร่3 ไร่5 ไร่
อืม
ใน5 ไร่ตรงนี้คนเอาไปทำทั่วประเทศนะครับมีที่แค่5 ไร่เท่านั้นเอง
อืม
จะทำไงในที่5 ไร่ครับ
แล้วส่วนคนที่เขาอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมแล้วเขามาหาลุงผู้ใหญ่นี่คือเขามาเรียนคือมาเรียนวิชานี่แหละครับมาหาวิชาที่จะพึ่งตนเองได้การ ปลูกพืชอาหารการ อะไรล่ะการจะมีชีวิตอยู่ได้ในยามวิกฤตหรอกที่ส่วนใหญ่ที่เขามาหาเนี่ยเขามาคุยเรื่องอะไรกัน
วิชาความรู้จริงๆมันมีอยู่4 กลุ่มหลักๆครับที่จะให้เขากลุ่มที่1คือหลักคิด คือแนวคิดเนี่ยวันนี้ถามทิ้งว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรตอบไม่เหมือนกันก็ต้องเอาแนวคิดตรงนี้ใส่ให้ไปว่าวิกฤตที่เขาเจอนะเขาจะทำอะไรอยู่ก็ช่างแต่ถ้าใส่แนวคิดเขาสามารถเอาตัวรอดได้ทั้งนั้นครับกลุ่มที่2ก็เรื่องของปัจจัยการผลิตวันนี้คนจะปลูกกินไม่เป็นก็เอาให้ปลูกกินให้เป็นให้ได้3เรื่องของป่าไม้ว่าที่น้ำมันท่วมอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะไม่มีป่ากลุ่มที่4นะครับคือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ที่นั่นจะมีอยู่4เรื่องหลักๆและ4เรื่องหลักๆมันอยู่ในแปลงผมจับใส่แปลง
ครับ
วันนี้จะพูดให้ฟังกันทั่วประเทศฟังไปก็แค่นั้นมีทางเดียวคือทำให้ดูอยากรู้ก็อันนี้ไงอยากรู้ก็นี่ไงอยากรู้ก็นี่ไงก็ทำให้ดูเป็นแปลง
อืม
และแปลงที่ทำให้ดูจริงๆมันย้อนยุคไปเมื่อเก่าทั้งเลยไม่ได้ทำของใหม่ขึ้นมาเลยย้อนหลังกลับไปเมื่ออดีตทั้งนั้น
ครับ
เมื่อสมัยก่อนที่กลุ่มแรกพูดไปว่าเกษตรอินทรีย์มันเกิดมาตั้งนานที่อาจารย์สาคริกพูดนะเกิดมาตั้งนานแล้วแต่เราลืมไปวันนี้เราก็ย้อนหลังไปดูซิว่าอดีตมันเป็นไงครับผมก็ทำแบบนั้น
อืม ครับ
ขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่จำพวกนี้เป็นปุ๋ยได้นะผมเรียนจากอาจารย์ยักษ์นะครับเรียนจนถึงขนาดว่าอาจารย์ยักษ์บอกแล้วไม่เชื่อว่าไอ้เนี่ยผู้ใหญ่ลองทำปุ๋ยแล้วลองไปใส่พริกเนี่ยพริกมันจะเผ็ดทุกเม็ดผมไม่เชื่อนะครับผลสุดท้ายทำเสร็จเอาไปใส่พริกลองกินดูมันเผ็ดทุกเม็ดจริงๆนะครับ
อืม
ไม่เผ็ดทุกเม็ดไม่ได้ว่าเหลือเอาไปใส่ทุเรียนเชื่อมาทุเรียนมีหนามทุกลูกเลยครับ <laughs> นี่ให้ในหลุยเอาไปใส่มังคุดที่จันทบุรีมังคุดไม่มีหนามแม้แต่ลูกเดียวครับปุ๋ยนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ นี่ทดลองเอาไปให้อาจารย์สามารถใส่มะดันครับ
ครับเป็นไงฮะ
อาจารย์สามารถไปใส่มะดันเขาแหมแน่จริงๆปุ๋ยผู้ใหญ่ศักดิ์ที่เรียนมา
แหม
มะดันเปรี้ยวทุกลูกเลยครับนี่สูตรของปุ๋ยไปใส่อะไรมันก็งาม
แล้ว ถ้าไปใส่เงาะจะเป็นยังไงบ้างครับ
แม่ขนดกพอใจเลยครับ
เอา
เรื่อง
เดี๋ยวลุงดาบก็จะคอมเมนต์เอาพูดเยอะกว่าแกไม่ได้ข้ามมาตัดบทแล้วนะ
คนมันน้อยแค่นี้นะครับผมคงพูดเรื่องนี้เพราะถ้าพูดมากกว่านี้ก็คงเข้าเนื้อเรื่องแล้วก็ถอยหลังไม่ได้ก็บอกได้เลยว่าวันนี้กลับย้อนยุคไปดูตัวเราเศรษฐกิจพอเพียงมันเริ่มที่ตัวเองไม่ต้องไปมองคนอื่นใครจะเป็นไงก็ช่างครับ
ครับ
ถ้ายังช่วยเหลือตนเองไม่ได้อย่าไปช่วยคนอื่นนะครับตัวเองยังไม่ไปไม่ไหวก็ห้ามไปมองคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างแล้วจะสำเร็จเหมือนผมนะครับตอนนี้ถ้าใครบอกว่าผู้ใหญ่ศักดิ์มึงอยากกินอะไรผมไม่กินเสาไฟฟ้าก็แล้วกันครับ
<laughs> อ้าวกลับมาที่ภาคเหนืออีกสักรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ที่ภาคเหนือเป็นยังไงบ้างครับคุณครูเขาชุมชนเขาตื่นตัวขนาดไหนครับเวลาพูดถึงเรื่อง น้ำแล้งน้ำท่วมที่ตอนนี้จะบอกว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมฮะคือมันสุดขั้วไปที่ด้านใดด้านหนึ่งแล้ว
คือที่ภาคเหนือเนี่ยโดยเฉพาะเชียงใหม่ปีนี้วิกฤตหนักเพราะว่า ถ้าดูสภาพอากาศก็คือกลางวันร้อนจัดกลางคืนหนาวจัด อุณหภูมิต่างกันประมาณสัก 10 ถึง 15 องศาในแต่ละวัน สมมุติว่า ตอนเที่ยงเนี่ยบ่ายแก่เนี่ย อุณหภูมิ 35 ดอยผาส้มกลางคืน 15 องศาเองครับ เป็นบางวันอุณหภูมิต่างกันอย่างเงี้ยพืชผักอะไรเนี่ยจะลำบากมาก โดยเฉพาะพืชที่มีความอ่อนแอ จะมีวิกฤตมากตัวนี้ แล้วก็เรื่องน้ำปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมเชียงใหม่เนี่ย ไม่ได้ท่วมจากอะไรครับเขาปล่อยเขื่อนสองเขื่อน คือเขื่อนแม่งัดกับเขื่อนแม่กวงสองเขื่อนนี่แหละ ที่ทำคือตั้งแต่เป็นเขื่อนมาเนี่ยผมไปสืบมันตั้งแต่เป็นเขื่อนมาน้ำไม่เคยเต็มเลยในประวัติศาสตร์มัน เพิ่งมาเต็มเมื่อปีที่แล้วและน้ำปริมาณเยอะก็เลยต้องเอ่อออกมาแค่นั้นเองเพราะนั้นแสดงว่าเขามีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำเพราะนั้นภาคเหนือเราเนี่ยก็เลย พยายามที่จะ เมื่อฝนตกลงมาหน่อย เราต้องพยายามก่อนที่มันจะตกลงพื้นดินเนี่ยเราก็ต้องจัดการมันก่อน เก็บไว้ในตุ่มอย่างพี่หิงห้อยก่อน ในครัวเรือนทุกครัวเรือนเนี่ยตั้งแต่เป็นประปามาเนี่ยอาจารย์สาครเคยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อนเราจะมีตุ่มทุกหมู่บ้าน ทุกหลังคาเรือนก็จะมีตุ่มตุ่มหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ลิตร ถ้ามีสักร้อย หลังคาเรือนพันหลังคาเรือนหมื่นหลังคาเรือนก็หลายหมื่นลิตรขึ้นไปเพราะนั้น หลังจากนั้นแล้ว พอมีระบบน้ำประปาเข้ามา ทุกคนก็ทุบโอ่งทิ้ง พอเกิดวิกฤตน้ำท่วมไม่มีน้ำกินทีนี้ยุ่งเลยคนกรุงเทพเหมือนกันทุบโอ่งทิ้งหมด คนภาคกลางคนภาคอีสานไม่มีน้ำดื่มเฉพาะครัวเรือนไว้กินก็เลยเกิดวิกฤตอันนี้เป็นเรื่องน้ำนะเพราะนั้นเราก็พยายามที่จะ พยายามเอาน้ำมาเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดหลังจากที่มันหล่นลงหลังคาแล้วเรายังไม่ให้มันถึงพื้นดินพอถึงพื้นดินแล้วเราก็ยังไม่ให้มันไหลลง น้ำปิง ลำห้วยสาขาเราก็พยายามทำฝายเข้าไว้ต้นไม้ นี่ช่วยได้มากพอเรากักไว้เนี่ยต้นไม้มันก็ช่วย เอาไปเก็บไว้ที่รากมันเอาไปเก็บไว้ที่รากมันสำหรับไม้ป่า ไม้ที่เรารักษาไว้ตอนนี้ดอยผาส้มรักษาไว้ประมาณสัก10,000 กว่าไร่ที่เป็น ไฟก็ไม่เข้าไปนี้ที่เราป้องกันอยู่เพราะฉะนั้นต้นไม้เหล่านี้ก็จะช่วยเป็นเครื่องเก็บกับน้ำคือดึงน้ำเข้าไปไว้ในดอยดึงน้ำเข้าไปในดอย แล้วก็ฝายชะลอน้ำนี่ก็ทำหน้าที่กักชะลอน้ำไว้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการจัดการน้ำ พอลงมาถึงข้างล่างแล้วก็ขุดหลุม หรือแก้มลิง เอาไว้อีกทีหนึ่งเพราะนั้นมันก็เลยบอกว่าทั้งเก็บไว้ในครัวเรือนทั้งเก็บไว้ในพื้นที่ลำห้วยทั้งเก็บไว้ในดอยแล้วก็ในที่นาก็เก็บน้ำเข้าไว้ ที่ไป คือผมคิดเสมอว่า แล้วก็คุยกับ ปราชญ์ผู้รู้ดูพฤติกรรมการใช้น้ำของเกษตรกรเมื่อก่อนเนี่ยนาเนี่ยผมว่าถ้าเปรียบเหมือนเนี่ยเป็นพื้นที่เขื่อนขนาดเล็ก ทุกหมู่บ้านทุกตำบลจะมีนาและเอาน้ำเข้านาเพราะนั้นพอน้ำท่วมจะไม่มีปัญหาเพราะทุกคนเอาน้ำเข้านา ทุกวันนี้นาแปลงเล็กมันไม่เอามันรถไถดันไปหมด
อืม
ดันไปหมดพื้นที่รับน้ำที่เคยมีเป็นล็อกเป็นล็อกมันไม่มี
อืมใช่ครับ
แล้วก็พื้นที่นาก็ไม่มีไปปลูกอ้อยหมดไปปลูกมันหมดไปปลูกปาล์มหมดเพราะนั้นพื้นที่รับน้ำแต่เดิมมีไม่มีเพราะนั้นต้องไปฟื้นตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ถ้าจะเอาอยู่เพราะนั้นเรื่องน้ำทีนี้ ทางเหนือเราเองเนี่ยก็พยายามคุยกันว่า ในที่สุดแล้วเราก็ต้องหันกลับมาพึ่งตัวเองเราจะพึ่งตัวเองให้ได้อยู่4เรื่องด้วยกันที่พยายามทำ ไม่ว่าวิกฤตอะไรก็ตามถ้าเรามี4เรื่องนี้ รอดแน่นอน เรื่องแรกก็คือเราต้องมีอาหารสำรอง อาหารสำรองทั้งอาหารที่เป็นข้าวปลาอาหารทั้งอาหารที่เป็นน้ำ น้ำนี่คือเป็นเพราะนั้น ดอยผาส้มก็เลยคิดโมเดลขึ้นมาปีนี้เรา เก็บข้าวเนี่ยนะเรารับซื้อข้าวรับบริจาคข้าวจากพี่น้องปกากยอปีนี้ได้50 ตัน
อืม
เราทำยุ้งช้างขนาดใหญ่และ
อันนี้เป็นยุ้งชุมชน
ระดมชุมชนมา
ยุ้งชุมชน
เพราะเราเห็นวิกฤตปีที่แล้วว่า เราระดมได้ไม่มาก เอามาช่วยภาคกลางเพราะเราไม่มีวิกฤตใช่ไหมครับแต่ภาคกลางน้ำท่วมเยอะ
อ๋อนี่คือระดมไว้นี่สำหรับไปช่วยคนอื่น
ระดมไว้ใช่และเราก็บอกพี่น้อง คนดอยคนเมืองว่า อย่างไรก็ตาม เราจะให้พี่น้องสละพื้นที่กันมา ไร่หนึ่งก็ดี2 ไร่ก็ดีให้ปลูกพืชระยะสั้น ฟัก แตง ฟักทองเนาะพวกอะไรอย่างเงี้ยปลูกให้ได้ในพื้นที่เยอะและในพื้นที่ที่บริจาคให้วัดหรือเข้าโครงการนี้ห้ามขาย
อืม
ปีที่แล้วได้ผลครับเราได้ฟักทองอยู่12 ตัน
อืม
ได้ฟักเขียวเนี่ย ฟักหม่นเนี่ยเอาลงมาอีก6 ตันส่งลงมาทางกรุงเทพครับเขาก็ได้กินเพราะนั้นอาหารสำรองตัวนี้สำคัญมาก
ครับ อืม
อันที่สองพอมีอาหารสำรองเราก็ต้องมียาสำรอง เพราะว่าวิกฤตที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเชียงใหม่ก็ดีกรุงเทพก็ดีจะมีปัญหาเรื่องยามากเพราะนั้นภูมิปัญญาพื้นบ้านในการทำยาเองเนี่ยก็ต้องกลับขึ้นมา แต่ก่อนเนี่ยคนเมืองเขาเนี่ยเรียกว่า ยาขอหมอวาน ยาเนี่ยก็คือวานกันมารักษาขอกันมารักษาแต่ทุกวันนี้มันเป็นยาขอหมอจ้าง ยาขอหมอซื้อหมอจ้างหมอซื้อมาหมดใช่ไหมครับเพราะเราขนยาจากต่างประเทศมาเราต้องไปซื้อมา วิธีกระบวนการรักษาการแพทย์เราก็ต้อง เสียค่าเทอมเสียค่าหน่วยกิตไปเรียน แต่คนในอดีตไม่เคยเสียค่าหน่วยกิตเลย
อืม
บรรพบุรุษเรามาเป็นพันปีไม่เคยเสียเงินเรียนหนังสือ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เสียค่าหน่วยกิตจนบรรลุพระพุทธเจ้าไม่เคยเสียหน่วยกิตแม้แต่บาทเดียว พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่เคยเสียหน่วยกิตแม้แต่บาทเดียว บรรพบุรุษเราไม่เคยเสียหน่วยกิตแต่ทุกวันนี้ลูกหลานเราอับจนมนปัญญาเพราะเสียหน่วยกิตไปเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นจุดสูงสุดแห่งการศึกษาหรือจุดสูงสุดในการทำลายพวกนี้ ถ้าเราใช้เงินปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
อืม
เพราะนั้นจึงเป็นสัญญาณเพราะนั้นเรื่องยาเราก็ต้องหันกลับไปใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านอย่างหมอพื้นบ้านเนี่ยนี่ดีมากเลยครับต้องส่งลูกหลานเราไปเรียนเรื่องนี้เรียนเรื่องที่มันมาใช้จริง
อืม
ไม่ใช่ไปเรียนเรื่องเราไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะนั้นอันที่สามพอเรามียา
ครับ มียามีอาหาร
มีอาหาร
อันที่สาม
เรื่องผ้าครับ ภูมิปัญญาเรื่องผ้าเนี่ย
อืม
ลูกหลานเราตอนนี้ ทิ้งภูมิปัญญาเรื่องผ้าดีผมดีใจมากเลย ลูกกะเหรี่ยงผมนะครับทอผ้าเองได้ทอหญ้าเองได้ทอเสื้อทออะไรเองได้ตัดเย็บเองได้
อืม ครับ
เย็บมือได้เนี่ยผมยังภูมิใจและผมพยายามที่จะให้เขาเหล่านี้ทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาแต่ให้มันร่วมสมัยหน่อย
อันนี้ไปฟื้นเขาหรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่ฟื้นมันมีอยู่แล้ว
ไม่ฟื้นคือเขาทำอยู่แล้วเนาะไม่
มันเหมือนกับวิธีการ
ได้หายไปใช่ไหมฮะ
ฟื้นฟูต้นมะม่วงเก้าต้นเสียบยอดเลยเขามีภูมิปัญญาเดิมอยู่แล้วเสียบยอดเลยหรือเขามีวัฒนธรรมเดิมอยู่แล้วบำรุงรากให้มันรากแข็งแรงขึ้นวัฒนธรรมเขาจะได้เข้มแข็งขึ้นมาเพราะนั้นเรื่องผ้า
อืม ครับ อันที่สี่
อันที่สี่คือเรื่องบ้าน
อ๋อนี่คือปัจจัยสี่เลยนะ
ทุกวันนี้คนจะมีบ้านได้ต้องมีเงินเก็บเป็นหลายล้านแปลกมากเลยคนไทยเราไม่เคยมีเงินเก็บก็มีบ้านได้สมัยก่อนในอดีตนั้นดังกะเลียงเนี่ยภูมิปัญญาในการทำบ้านเขาเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเลย และก็ไม่ต้องใช้แม้แต่ตะปูแม้แต่ดอกเดียว
อืม
นี่ถามเลยครับไปสัมภาษณ์ได้เลยเขาสามารถทำบ้านเองได้แต่ทุกวันนี้ทุกคนต้องไปยืมหนี้กู้มาเป็น2 ล้าน3 ล้านเป็นหนี้กันเต็มบ้านเต็มเมืองเพื่อที่จะได้บ้านหลังเดียว
อืม
มันอนาถสังเวชมาก
ครับ
เพราะนั้นคนไทยเราไม่เคยได้ภูมิปัญญาในการทำเรื่องสี่เรื่องนี้เลย เพราะนั้น สิ่งสำคัญที่เราจะอยู่รอดในวิกฤตที่จะมาถึงจะมาไม่มาก็ช่างขำๆทำไป
อืม
ใครจะว่าเราบ้าก็ไม่เป็นไร
นี่คือทำให้
เกิดก็ดีไม่เกิดก็ช่างแต่ ผมเชื่อเสมอว่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเสมอเราไปดูประวัติศาสตร์มนุษย์แสนปีที่ผ่านมา เมโสโปเตเมียกรีกโรมันขอม อาณาจักรฟูนันอาณาจักรจามอาณาจักรอะไรต่างๆล่มสลายบ้านเชียงก็ยังล่มสลายไปเพราะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่ายุคเราจะไม่ล่มสลาย
นี่คือเราเตรียม
เพราะมันเป็นวัฏจักรของโลกที่โอนเปลี่ยนไปเป็นของธรรมดา
ความพร้อมให้กับตัวเองด้วยเตรียมความพร้อมให้กับคนที่เขายังไม่พร้อมด้วยเผื่อจะช่วยเหลือแบ่งปันเขาได้ด้วยใช่ไหมครับ
เตรียมความพร้อมดีกว่า คือเราพึ่งตัวเองได้แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราพึ่งตัวเองได้แล้วอยู่คนเดียวมันคงจะเห็นแก่ตัวเกินไปเพราะนั้นเศรษฐกิจขั้นก้าวหน้าก็คือเราพึ่งตัวเองแล้วเราจะช่วยเหลือคนอื่น
อืม อ่าครับ
พอเราพึ่งตัวเองได้ก่อนนะครับ ข้าวเรายังไม่พอกินอย่าไปที่จะช่วยคนอื่นเพราะเราจะตายด้วยเพราะนั้นดอยผาส้มก็เลยพยายามที่จะ จับกลุ่มพี่น้องให้เตรียมเรื่องนี้แต่ไม่ใช่ว่าทุกหมู่บ้านจะเตรียมได้ทั้งสี่เรื่องไม่เป็นไรในเครือข่ายชุมชนของเราเนี่ยบ้านนี้เก่งเรื่องผ้าเอาผ้าไปเลยบ้านนี้ผลิตข้าวได้เยอะก็เอาเรื่องข้าวไปเลยบ้านนี้ผลิตปุ๋ยก็เอาปุ๋ยไปเลยบางบ้านมันไม่มีแต่คุณมีข้าวเอามาแลกขี้เอามาแลกปุ๋ยคุณมีผักเอาไปแลกปุ๋ยมาใส่ผักอันนี้ชุมชนมันก็จะเกิด
อืม ครับ อืม
การรวมกลุ่มกันขึ้น
ครับ
เกิดการแลกเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจพึ่งพากัน
อืม
เศรษฐกิจบุญ
อ่า
เพราะนั้นของที่เราขาย ในซุ้มภาคเหนือตอนนี้นะครับ เราจะบอกเลยว่าน้ำยายในประสงค์เรา10 บาท ถ้าคุณซื้อ13 บาท50 บาทขึ้นไป เหลือจากนั้นแล้วเราจะเข้ากองทุนหมอกควันและไฟป่าทันที
อืม
ของทุกชิ้นในซุ้มภาคเหนือนะครับจะมีราคาทุนเขาจะบอกราคาทุนแต่คุณจะ
ครับ
จ่าย ซื้อมากกว่านั้นก็ได้ แต่คนที่ขายเขาจะไม่เอาเงินเข้าตัวเองเขาจะเอาเงินเข้าเป็นกองบุญกลางเพื่อที่จะเอาไปให้กะเหรี่ยงรักษาน้ำรักษาป่าเอาเงินไปให้กะเหรี่ยงทำฝายเพื่อที่จะได้มีข้าว
อืม อ่ะครับ
มาช่วยคนข้างล่างเนี่ยเกิดแนวคิดอย่างนี้เพราะถ้าเรามีสี่เรื่องนี้ยังไงก็
เอาละครับ ครับ
ไม่ตายแน่นอนครับอยู่รอดได้แน่นอนครับวิกฤตอะไรก็ผ่านพ้นได้ครับขอบคุณครับ
อืม อ่า ครับ นี่ภาคเหนือนะครับมาทางภาคอีสานต่อนะหิ่งห้อยนะครับ เตรียมความพร้อม ยังไงบ้างในการรับมือ
เรามองแต่เรื่องกายภาพเนาะแต่ว่าเราไม่มองเรื่องของศักยภาพภายในตัวของคนที่ได้รับผลกระทบนะแต่ผมมองเรื่องของศักยภาพ มากกว่าเพราะว่า 3,000 ปี 4,000 ปี 5,000 ปีมาแล้วตั้งแต่บ้านเชียงคนอีสานก็ปรับตัวมา อยู่ได้อยู่รอดได้ท่วมก็ท่วมไป ท่วมเราก็ยกสูงใต้ถุนบ้านสูงๆขึ้น มันก็อยู่ได้นะ ลูกหลานเราร่ำเรียนวิชาเอาตัวรอดหาอยู่หากินใส่มองจับกบจับเขียดกินแมลง กินได้ทุกอย่างปรับตัวมาตั้ง 4-5,000 ปีมาแล้ว คนกรุงเทพ นะไอ้ที่กลับบ้านก็กลับมาถือโอกาสว่า รัฐบาลประกาศหยุดโรงงานประกาศหยุดงานเฉยๆมันถึงกลับบ้าน
มีไหมมีคนที่ช่วงน้ำท่วมแล้วพอโรงงานมันปิดแล้ว
ไม่กลับ
กลับไปนี่ไม่มี
ไอ้กลับก็ส่วนหนึ่งหมายถึงมันดีใจโอ้ได้กลับบ้าน
อืม
เพราะว่าโรงงานประกาศหยุดเองให้หยุดฟรีอ่ะโดย
ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ แต่ไอ้ที่กลับไอ้ที่ไม่กลับเนี่ยดิ นะ มันก็ดีใจอยู่นะเพราะว่ามันโอ้ยปลาเยอะมากเลย มันมีน้องผมคนหนึ่งอยู่เช่าคอนโดอยู่มันก็ท่วมชั้น2ชั้น3นั่นแหละนะ ปรากฏว่ามันเอาแหเอาอวนเอาอะไรเนี่ย นะดักปลาในกรุงเทพได้ปลาโตๆกิน ก็แสดงว่ามันอยู่ได้แบบ ไม่ต้องคนอื่นนี่ต้องรอข้าวกล่องใช่ไหม
แต่มีไม่มีแบบพี่กลับไปพออยู่โรงงานใช่ไหมครับนิคมอุตสาหกรรมปิดตั้งหลายแห่งนี่
ครับ
ช่วงนั้นทำอะไรไม่ได้กลับไปบ้านแล้วกลับไปบ้านมีคนแบบที่เรารู้จักนี่เขาเรื่องตั้งคำถามไหมว่ามันน้ำมันท่วมหนักๆอุตส่าห์มาปัก ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งต้องอยู่ไม่ได้แล้วก็กลับไปอยู่ที่นี่จะทำยังไงมีไหม
ครับ ก็ ไอ้ที่กลับก็เขาก็ บางคน ก็คือ วิถีวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าศักยภาพภายในตัวเขาไม่มี
อืม
ความรู้ที่ร่ำเรียนจากบรรพบุรุษก็ไม่มี
ครับ
หาอยู่หากินก็ไม่มีเพราะมันเดือดร้อนอยู่ในกรุงเทพแต่คนที่เขามีวิชา ร่ำเรียนมาจากบรรพบุรุษร่ำเรียนมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายในการหาอยู่หากินเนี่ย
อืม
อันนั้นเขาไม่กลับ
ครับ
ไอ้ที่กลับเนี่ยก็คือหากินไม่เป็น
อืม
นึ่งข้าวหุงข้าวไม่เป็น เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะหาอยู่ได้คือไม่มีความรู้นั่นแหละ
อ่า
ก็กลับ
ฮะ
นะ นี่ก็คือผมมองเรื่องของ มันน้ำท่วมมันท่วมใจมากกว่า
อืม
นะฮะมันไม่ได้ท่วมกายอย่างเดียวมันท่วมใจด้วย ผมเลยมองว่าเราต้องเพิ่มศักยภาพให้กับลูกหลานเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคนกรุงคนบ้านนอกก็ดีเนี่ยต้องให้พึ่งตนเองเป็น
ครับ
ให้ฝึกการเอาตัวรอดเป็น
อืม
หุงข้าวเป็นทำกับข้าวเป็นกินเป็น รู้อะไรว่ากินได้อะไรกินไม่ได้ใช่ไหมครับลุงผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดมันท่วมกันจริงๆแล้วท่วมหนักด้วยแล้วก็ต้องอพยพอ่ะ
อืม
แล้วที่อพยพบางที มันไม่มีที่สะดวกสบายอ่ะ
อืม
คุณต้องทำกินเองอ่ะอย่างเงี้ยคุณจะอยู่ยังไงฉะนั้นเราต้องให้ความรู้เรื่องนี้ให้เขาให้เยอะ
ครับ อืม ครับ
นะโชคดีมีสสสก็ให้ CMS อะไรฝึกอะไรเนี่ยเราผู้ใหญ่ฝึกการเอาตัวรอด
อืม
นะมีพื้นที่ถ้าอพยพไปอยู่ในป่าจะกินอะไรได้อันนี้ก็ตรงกับที่เราคิดไว้พอดีว่าเราต้องเอาตัวรอดแบบนี้แหละนะการจัดการเรื่องน้ำ
ครับ
ก็เหมือนกันเราก็ ต้องฟันธงเลยว่าการจัดการแบบนี้มันผิด รัฐส่งเสริมขุดคลองแบบนี้ผิดต้องบอกว่าผิดเลยไม่ใช่ว่าโอ้โหให้ทำกันจนไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว
อืม
คลองบ้านผมห้วยบ้านผม มีแต่ยูคาลิปตัสตอนนี้มันโค่นยางนาออกหมดแล้ว
อืม <chuckles>
นะเพราะว่าขุดคลองแบบผิดๆนี่แหละ
อ่า
นะครับ ก็ทำให้อีสานเนี่ยแทนที่มันจะแล้งเป็นปกติมันก็จะกลายเป็นแล้งไม่ปกติแล้ว
อืม
นะกลางวันก็ร้อน ตับจะแตกกลางคืนก็หนาวอย่างเงี้ยเหมือนอิสราเอลเหมือน <laughs> ประเทศคูเวตไปแล้ว
เอออืม
ก็มีเรื่องของ นี่
ปรับตัวรับวิกฤต
การปรับตัว ย้อนต้องย้อนยุคต้องกลับไปเอาภูมิปัญญา นะต้องเอาอะไรที่มันสามารถลดการจัดการได้
ครับ
มีที่อีสานมีจัดแสดงไว้ 2-3 อย่าง
ก็สามารถแวะไปดูได้ที่ศูนย์
ก็ย้ายไปอยู่ก็ไปดูได้